อันนี้เราแบ่งทีมปะฝั่งนู้นสีขาวฝั่งนี้สี
ใช่เหรอ
เออจริงถ้า hunter สีอะไรสีชมพูอย่างเงี้ยหรอ
มึง
โดดมาเลย
แปลกแปลกจากพวกนะมึง
อ้าวก็เป็น hunter ไงแยกไงแบกแยกแบกแบกแยกเออแปลกแยกเออเออนอตัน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 บ้านเล็กนอตันบ้านเล็กนอตันบ้านเล็กนอตันไอชิบหายหัวใจเต้นแรง
อ๋อโอเคโอเค แปลกแยกคือ อะไรนะ ไม่เป็นไรกูอยู่บ้านใหญ่ ทำไมหัวใจกูเต้นวะเดี๋ยวทำไมหัวใจกูเต้นวะทำไมหัวใจกูเต้นทำไมหัวใจกูเต้น
ไม่หัวใจเต้นแรง โอ้ยโอเครู้แล้วไม่เต้นอ่าไม่เต้นพี่เมื่อกี้มึงเข้าบ้านไม่ใช่หรอพี่ อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวตั้นเดี๋ยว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 
พี่พี่พี่ อ่าตัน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 ใจเย็นตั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 นใจเย็นตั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 น
ตั้นมึงอยู่ไหนอ๋ออยู่หน้ากูดิ
เมื่อกี้ตัน
พับไม้ใส่หน้าเพื่อนกูผิดใจ
ปัง
กูเห็นเพื่อนกูกำลัง
ตัน
ไล่ตบกับนอตันอยู่
ตันตันนะตันนะตัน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 
อะไรเล่นอะไรเล่นซ่อนแอบกันอยู่
ตัน สักทีสักที
โห
โอ้ง้างตีเลยง้างตีง้างตี ง้างตี
ง้างมาแต่ไกลเลย
ง้างแต่หน้าบ้าน อ่า
ง้างตั้งแต่หน้าปากซอย
นานปากซอยโอ้ยมึงแค้นเคืองยีไรตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ย เฮ้ย
เนี่ยเอ้ายีไรนกกัดไปแล้วเหรอ
หมดแล้ว เฮ้ยนกอันนี้สามล้านเป็ด
มึงเพิ่งใช้
นกใช้ไปแล้ว
ใช้ไปตอนไหนวะ
นี่ตัวที่สองแล้วโอ้แม่เจ้าโอ้มึงลากขนาดนี้
อ้าวเหรอ เอาตัวที่สามไหม
เออกูตายก็ได้ตัน ตายกูตายก็ได้ตายใต้ดินด้วยกู กูไม่เห็นว่าบ้านมันมีใต้ดิน ตันเบาตันเบาตันตันเบาตันเบา
ตันวาวอ่ะ
เชียร์เชียร์ลูกเชียร์เชียร์เชียร์มันวิ่งบ่ขึ้นเชียร์
เชื่อวิ่งบ่ขึ้นหมายถึงมึงก็วิ่งไม่ขึ้น
เชียร์มันวิ่งบ่ขึ้น วิ่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ขึ้นเชียร์เชียร์เชียร์กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งได้แค่นี้ตก
เฮ้ยถือว่ามึงจุกได้สามเครื่องเลยเว้ย
The fuck
เอาของป้าเดี๋ยวกูหาของ
ของอะไร ของไม้ลูกไม้ไม้โอ้มันไม่เผาไม้มันวิ่งอ้อมก็เอาวะตัวกูสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวกูหาของ เพื่อนเพื่อนกูได้อันเนี้ย
กูใช้ได้ปะล่ะกูขอใช้ได้ปะล่ะมันไปล่าเชียร์ลีดเดอร์มันไปล่าเชียร์ลีดเดอร์มันเห็นเธอแล้วมันเห็นเธอแล้วมันเห็นอีปี
ก็มันจ้องกูว่า
มันเห็นอี
เอามาดีมาดีต้านมาดิอ่ะจะอ่ะกูเดินติดคือ
ระวัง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 เฟี้ยงโอ้โหไม่เฟี้ยงแล้วไม่เฟี้ยงแล้วไม่เฟี้ยงอ้าว
อ่ะ แย่แย่
อ้าวอ้าว
แย่จัดโอ้ย
อ้าว กูกูต้องวิ่งบล็อกหลบเองใช่ไหม
ใช่ มึงต้องวิ่ง หลบเอง
ええええええ。
เพื่อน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 
อ่ะแล้วมันจะพับไปหาประแสงอะไรเพื่อนมึงก่อน
กูกดผี ถามจริงเหอะมันมันล่ากูนี่สนุกไหม
ขออนุญาตดูคะแนนการไล่ล่าของอารมณ์ เราเนี่ย
เครื่องไม่แตะ วายตันวายตันตันทำไม